ใจหรือยังเอ่ย ถ้าถามว่าพอใจหรือยังก็ อืม มันก็คงจะค่อยๆยุบค่อยๆอะไรไปตามไปตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยบอกกันอีกทีแล้วกันว่าเราเราจะต้องแก้ไขอะไรมีจุดบกพร่องอะไรที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อันนั้นก็ขอเก็บไว้ก่อนเนาะ
ค่ะแต่สบายใจยังคะพี่ต้อมตอนนี้
สบายใจหรือยังก็ยังหรอก ยังหรอกยังหรอกมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่า เออมันก็ติดอยู่อะเนาะอืมเอาเป็นว่าง่ายๆตอนเนี้ยถ้า search ชื่อรัชนีกรพันมณีไปอะหนูจะเจอไหมรูปสวยๆอะเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วมันขอความ มั่นใจขออะไรใดๆตรงนั้นกลับมาก่อนเนาะอืม
ก็ก็อย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้มีมีมีการพูดคุยกันเรียบร้อยไหมคะหรือว่าก็ยังแบบยังไม่ตอบกลับมาหรือไงคะ
ยังค่ะยังไม่ได้มีการพูดคุยหรืออะไรใดๆกลับมาเลยก็ ก็ไม่เป็นไร <laughs> อืมก็คงไม่ได้คุยแล้วอืม
จะฟ้องร้องไหมพี่อัน
ก็ ขออีกนิดนึงแล้วกันค่ะอีกนิดนึงให้แบบ อะไรหลายๆอย่างเข้าที่ก่อนแต่คิดว่าก็คงจะต้องมีค่ะถามว่าจะต้องแก้ปัญหาอะไรใดๆกับชีวิตกันไหมก็ก็คงต้องมีอืม เปลี่ยนมากเปลี่ยนแบบ เอาเป็นว่ามีแต่คนบอกโอ้โหดราม่าดราม่าตั้งแต่อยู่วงการมาสามสิบกว่าปีเนาะเอออันเนี้ยถามว่าเป็นดราม่าที่สุดดราม่าที่สุดค่ะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นดราม่าชีวิตคู่หรืออะไรใดๆทุกอย่างมันจะปรับเปลี่ยนไปได้เองตามตามเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ดราม่าอันเนี้ยของเราเนี่ย ซึ่งเขาเคยเขียนมาไว้ว่าโอ้โหเราจะต้องแบบเราจะสวยนะแล้วจะสวยกับเราไปถึงแบบตลอดชีวิตของเราไอ้ประโยคเนี้ยใช่ค่ะมันติดไปกับกับเราตลอดชีวิตเหมือนกันซึ่ง มันก็ต้องอืมอาจจะต้องมีการแก้ไขอีกแต่ก็ไม่รู้อีกว่ามันจะต้องอะไรยังไง ไม่ค่ะไม่กลับไปแน่นอนค่ะถ้าแก้ก็คงไม่แก้ที่นี้เพราะว่าเราเรา เราไม่เชื่อใจแล้วเราไม่มั่นใจแล้ว อืม อุ๊ยไปรู้จากไหน <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
มันมัน เอาเอาจริงๆมันไม่ขึ้นเหรอคะพี่หรือว่าไง
มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นอืม
เจ็บตัว ฟรีด้วย
ใช่ อืม
ถ้าหนูควรรบกวนถามพี่ต้อมว่าเข็ดไหมคะกับการแบบอย่างนี้เลย
เออเข็ดนะเข็ดกับการที่เหมือนแบบ คุยอะไรแล้วแล้วมันไม่มันเหมือนแบบไม่ลงตัวมากกว่าอะไรเงี้ยก็แต่จริงๆถามว่าไม่ลงตัวมันก็ลงตัวนะแต่เราก็เลยไม่เข้าใจว่าโดยสัญญาทั่วไปหรืออะไรใดๆที่คนอื่นเขาทำทำไมทุกอย่างเขาลงตัวหมดแต่ทำไมที่นี่เหมือนแบบ เอ๊ะคุยไม่รู้เรื่องกันหรือยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมทุกคำก็อ้างแต่สัญญาสัญญา จริงๆแล้วคนทำสัญญาเนี่ยมันต้องมีกันสองฉบับใช่ไหมคนละฉบับ อืมแต่ถ้าสัญญามันไม่เหมือนกันก็หมายความว่าเราคงทำกันคนละฉบับ อันนั้นก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาให้เรารอระยะเวลาไหมคะ ว่าเอออีกกี่เดือนมันจะเป็นยังไงสวยอะไรอย่างเงี้ย
จะสวยนะใจเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ออกมาพูดตั้งแต่เริ่มต้นไม่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องความสวยหรือไม่สวย ถ้าเกิดว่า ได้ฟังข่าวมาตั้งแต่เริ่มต้น คือเราพูดเสมอว่า คลิปหรืออะไรที่เขาลงข่าวไปเนี่ยมันเร็วเกินไปก่อนเวลาอันควร จริงๆแล้วมันควรจะสวยแล้วก็มาเป็นแบบ before after ไม่ใช่แบบโหคุณลงเร็วจนเกินไป ลงตอนที่เรายังไม่มีสติ สัมปชัญญะครบ นอนตายเป็นผักอยู่อย่างนั้นมันก็ มันก็ไม่ควรลงไหม อืม
มันมันติดตรงนี้
มันติดตรงนี้ภาพลักษณ์เราเสีย แล้วก็เอาง่ายๆอย่างที่พี่บอกพี่บอกอะอย่างเรา search ชื่อว่ารัชนีกรพันมณีไปอะ มันไม่มีแล้วนะ รูปสวยๆที่คือรัชนีกรที่เราแม่งสร้างมาสามสิบกว่าปีอย่างเงี้ย มันหมดแล้ว มันคือรูปของ ใครก็ไม่รู้ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบเป็นคนนู้นคนนี้คนนั้นให้มันเกิดประเด็นให้มันเป็นสาเหตุ ซึ่งตัวเราเองไม่ได้มีปัญหากับน้องคนนั้น
ค่ะ
ไม่เคยมีประเด็นอะไรกับน้องคนนั้น แต่ตอนนี้น้องคนนั้นลุกขึ้นมามีประเด็นกับเรา ซึ่งเราเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกัน คุณไม่ได้มีอะไรกับเราเลย อืม คนที่มีอะไรกับเราควรต้องคุยกับเราด้วยซ้ำ แต่ไม่คุย
ผิดหวังไปเลยเนาะพี่ต้อม
มันรู้สึกว่ามันจะว่าผิดหวังก็ใช่ มันเสียใจและน้อยใจมากกว่านะ กับการที่แบบ คนเราไม่เคย เขาไม่เคยรู้ความจริงเลยว่าอะไรมันคืออะไร ฟังฟังความแล้วก็ไปตีเอาเป็นโจทย์อะไรที่แบบมันใหญ่โตจน เฮ้ย มันไปกันใหญ่แล้ว จากที่พูดเรื่องจริงแค่นิดเดียว เอาอย่างนี้ดีกว่า แค่นิดเดียว แต่ทุกคนมันไปตีความกันแบบหมด แล้วเขาก็ เอาเป็นว่าอาจจะ พูดประโยคที่ให้คนอื่นตีความไปในแง่นั้นด้วย แต่ไม่มีใครเลยที่คิดว่าอยากจะฟังจากเราจริงๆ หรือว่าใช้ความคิดวิเคราะห์หรือแยกแยะจริงๆว่ามันคืออะไร จากโอเคที่ เราเคยเห็นโอเคภาพที่มันออกไปตอนต้นว่าเออมันเป็นอย่างนี้งี้นะ แล้วก็เออช่างมันเถอะ คนคงไม่ได้เชื่อขนาดนั้น ถูกไหม เพราะว่าแฟนละครคงจะเห็นบ้างว่า หน้าจริงๆที่เราผ่านมาเนี่ยที่เราออนในทีวีเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร มันคืองักอย่างที่เราเห็นในในภาพจริงๆที่มันมีกรามใหญ่ๆ มีฝ้ามีกระมีห้อยลงมาอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เราก็คิดว่าเออคนเขาหลายๆคนไปดูก็คงจะ คิดได้วิเคราะห์ได้ว่าเออมันมันมันจริงมันเท็จแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่กลับกลายเป็นแบบเราถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่มันน่ากลัวแบบถึงขั้นว่าแบบ ตอแหละบ้าง <laughs> เอ่อรักษาไม่ใช่รักษาสามสิบบาทนะ หรือว่าเอ่อ ไม่ใช่ อะไรนะ รักษาให้ฟรีแล้วยังจะมาเรื่องเยอะเรื่องมากอะไรอีกอะไรเงี้ยอ่าอันเนี้ยอยากจะพูดเป็นประเด็นเลยไหนๆก็ถามพี่แล้วเนาะได้ได้พูดแล้วก็ ไอ้ที่พูดมาเป็นประเด็นว่าเออแล้วทำไมไม่ทำตามสัญญารีวิวนู่นนี่นั่น สัญญาตอนที่เซ็นเอาไว้คือสัญญาพรีเซนเตอร์ ซึ่งไม่ใช่สัญญารีวิว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเป็นพรีเซนเตอร์ตัวเขาเองก็รู้ดีว่า ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นดารารุ่นไหนใดๆก็แล้วแต่ราคาพรีเซนเตอร์มันไม่มีหรอกค่ะหมื่นแสนแล้วยังจะมาพูดเหมือนประมาณว่าแบบอุ๊ยเป็นหมื่นเป็นแสนอุ๊ยแปลว่ามันต้องมากกว่านั้นใช่ค่ะตัวเขาเองก็รู้ว่ามันต้องมากกว่านั้นเพราะตัวเขาเองเราก็เคยเรียกไปแต่เขาบอกว่าประมาณขอความช่วยเหลือได้ไหมว่าให้ช่วยหน่อยว่าเออมันมีปัญหานะไม่ได้หนู่นนี่นั่นเราก็เออเราก็ช่วยไปจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่จากแค่ทำฟรี เขาต้องให้เงินเราด้วยถูกต้องไหมคะในราคาพรีเซนเตอร์อืมแต่กลับกลายเป็นอย่างที่พี่บอกว่าทุกอย่างมันพูดมาแค่แค่นิดเดียวแล้วคนไม่ได้รู้ความจริงอ่ะทุกคนตีตีความเอ่อความหมายหรือว่าคำใดๆที่มันโยนมาหาเราซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบถามว่าน้อยใจไหมโคตรละน้อยใจมาก
ทางแก้ไขแล้วพี่
ทางแก้ไขเหรอพี่ว่านะตอนเนี้ยพี่ยังบอกไม่ถูกว่ามันควรจะแก้ไขยังไงมันเลยมาแบบมันเลยมาเกินไปแล้วนะตอนนั้นที่แบบมีข่าวที่เราออกไปพูดคือเราแค่ต้องการคำว่าขอโทษแล้วก็ลบคลิปบางคลิปที่มันไม่สมควรออกไปแต่ณตอนนี้ทุกอย่างก็ยังเป็นปกติอยู่แล้วก็มีคนมาบอกให้ฟังว่าโอ้โหคนเข้าไปดูกันถึงแบบห้าล้านหกล้านคนซึ่ง อืมเราคิดว่าห้าล้านหกล้านคนเนี่ยที่ดูแล้วเนี่ยไม่มีการบอกต่อใช่ไหมอันเนี้ยมันคือเป็นอะไรที่มวลชนรู้นะไม่ใช่แค่คนสองคนนี่คือคนทุกคนหลายหลายคนรู้ห้าล้านคนบอกต่อไปอีกห้าคนบอกต่อไปอีกห้าคนบอกต่อไปอีกห้าคนอีฉันอยู่ตรงไหนถามหน่อยว่าคุณพูดกันเป็นเรื่องสนุกปากคุณบอกว่าไม่เห็นเขาเสียอะไรเนี่ยแหละคือความเสื่อมเสียที่มันเกิดขึ้นมาจากที่เราเคยสร้างชื่อเสียงเรามาสามสิบกว่าปีมันหมดแล้วเพราะแค่งานครั้งเนี้ยถามว่าเข็ดไหมต้องถามทุกคนดีกว่าว่าแม่ควรจะเข็ดไหม
พี่ต้อมคะแบบนี้มีคลินิกอื่นๆยื่นข้อเสนอเออช่วยแก้นะช่วยอะไรแบบนี้ไหมมันเป็นช่วงที่แบบ
แม่แม่จะเอาอีกไหมคะ
หรือว่า
ไม่ก่อน
เออ
<laughs> ไว้ก่อนขอรักษาหัวก่อนเนาะ
อ๋อต้องหัวก่อนต้องต้องรักษาเพิ่มเหรอคะพี่ต้อมนอกจากมันไม่ขึ้นแล้วมัน
<laughs> มันก็คงต้องรักษาแล้วค่ะก็อย่างที่ว่าดารามันขายรูปร่างหน้าตาเนาะหัวมีแผลเนี่ยมันก็คือปัญหาของชีวิตละอืม
เราได้ไปเช็คอะไรไหม
ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องรอเวลาค่ะก็คงต้องเช็คตามตามระยะของเวลาของเขาด้วยอะไรเงี้ยก็คงต้องรอแผลเข้าที่รอให้แผลเป็นมันอะไรแบบใดก่อนอะไรเงี้ย